คันนี้นะครับช่วงล่าง เกือบล้าน ราคาตัวรถอีก 2 ล้าน ล้อแม็กตัวนี้เป็นล้อฟอร์ดของเวกนะครับใช้อลูมิเนียม 6061 ตัดมาเป็น 1 แท่งครับปั๊มขึ้นรูป ตัวนี้เทคโนโลยีจากสนามแข่งมาใส่กับรถที่อยู่บนถนนบ้านเรา ด้วยจาน เนี่ยติดเป็นไฟสีแดง สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ ผมอาร์ตพระนครที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดจากโชว์รูมพระนคร เกษตรนวมินทร์นะครับ วันนี้จะพาพี่ๆมาชม คันนี้ครับ สุดหล่อ Ford Everest นะครับ รุ่น Titanium Plus คูณ 4 นะครับ ตัวนี้ขับเคลื่อน 4 ล้อราคาอยู่ที่ 1,897,000 บาท เฉพาะราคาตัวรถนะครับ ยังไม่รวมชุดแต่งที่ได้ใส่ลงไปสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ คันนี้เนี่ยเป็น รถสีเทาแต่เทาไม่ธรรมดานะครับ เป็นสีเทา ถ้าทางการที่สีชื่อของเขานะครับ คือเทา Assassin นะครับเทา Assassin ภาษาเราบ้านเราก็เรียกว่าเทาซาตินนะครับเอาง่ายๆคือเทา Assassin เทาซาตินได้เหมือนกันหมด สีนี้มีเพียงแค่ 2 คันในประเทศไทยที่ทำที่โชว์รูมเรานะครับ คันนี้เป็นคันที่2นะครับเป็นของ FC พี่คำรณนะครับพี่คำรณสั่งทำอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูครับคันนี้ราคา 1,897,000 บาทอย่างที่ผมได้เรียนแจ้งไปขับเคลื่อน 4 ล้อเป็นเกียร์ e-shifter เกียร์ไฟฟ้า 10 สปีดนะครับเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร bi-turbo นะครับ 210 แรงม้านะครับ 500 แรงบิดนิวตันเมตรนะครับ และตัวนี้ เหมือนเดิมนะครับขับ 4 ก็จะเป็นไฟหน้า Matrix LED นะครับเป็นไฟลูกแก้ว 2 ลูกแบบนี้นะครับปิดเปิดไฟสูงไฟต่ำเองอัตโนมัติทำงานควบคู่กับการวัดค่าแสงนะครับไฟหน้าของเรานะกระจังหน้าเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นของตัว Raptor V6 ตัวนี้ทำเป็นสีดำด้านนะครับพร้อมไฟ Daylight Light 3 เม็ดนะครับเป็นแสงสีขาวนะครับตัวนี้พี่เลือกเป็นแสงสีขาว นะครับเป็นแสงสีขาวเปิดแบบนี้ติดไฟ C-cam มีหมดเรียบร้อยนะครับ ด้านการขับขี่ด้านหน้านะครับ ตัวระบบตัว Driver Assistance Technology ที่มีให้นะครับ ก็ยังคงอยู่นะครับ ตัวเรดาร์กล้องหน้านะครับ กล้องด้านบนนะครับ มีการขับขี่แบบควบคู่กับการ ระยะ ควบคุมระยะระหว่างรถคันหน้าและรถเรานะครับ เลือกได้นะครับในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ มีระบบ lane registering นะครับ ก็คือปกป้องกันการลื่นไถลออกนอกเลนนะครับ ไม่ให้เราออกนอกเลนที่เราขับรถทางไกลนะครับ ไม่ให้เกิดอาการเมื่อยล้าได้นะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวระบบช่วยถอยจอดนะครับ เกียร์ไฟฟ้า10 สปีดจะมีระบบช่วยถอยจอด เข้าจอดเองได้ ไม่ว่าจะเป็นในซองนอกซองออกจากซอง หรือเข้าด้านข้างด้านใดด้านหนึ่งนะครับอันนี้คือความอัจฉริยะของตัวระบบของตัวเกียร์ e-shifter หรือเกียร์ 10 สปีดนะครับ หน้าไปแล้วนะครับ สีทำไปแล้วนะครับ สีนี่ก็ประมาณ100,000นะครับ เฉพาะ wrap สีนี่ก็100,000แล้ว มาดูช่วงล่างครับ ช่วงล่างคันนี้บอกเลยว่า จัดหนักมากนะครับ เอาจากด้านในเลยนะครับ ด้านในเนี่ยใส่ชุดโหลด Pro Fender นะครับ OEM 2.5 ตัวท็อปสุดตัวนี้ราคาอยู่ที่ 90,980 บาทนะครับ ราคาอย่าง ขายแบบปกติก็ประมาณ 90,000 กว่าแสนหนึ่งกลมๆนะครับ ตัว EM 2.5 เนี่ยปีกนกเขาจะใหญ่หน่อย คานปีกนกเขาจะใหญ่หน่อย และมีตัว sub tank แยกปรับได้ 8 ระดับนะครับ สามารถขับขี่ตาม feeling ตามความต้องการได้ ตอนนี้โหลดลงมา 2 นิ้วนะครับ ชุดโหลดแล้ว100,000ล้อแม็กตัวนี้เป็นล้อฟอร์ดของเวกนะครับ 4 วงนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ170,000นะครับ เฉพาะล้อนะ เฉพาะล้อ170,000น็อตเลของแท้อีก นะครับ ตัวนี้เฉพาะล้อไม่รวมยางไม่รวมเบรก170,000นะครับ ล้อเวกฟอร์ดเป็นล้อ ที่ใช้อลูมิเนียม 6061 ตัดมาเป็น 1 แท่งแล้วปั๊มขึ้นรูป ตอนนี้น้ำหนักเบา นะครับ น้ำหนักเบาทำให้รถเราไม่ โช้คอัพทำงานน้อยลง นะครับ อัตราการ ออกตัวการเร่งกำลังรถทำได้ดีขึ้นนะครับ รัดด้วยยาง Toyota Open Country นะครับ ยาง RT ดอกยางใหญ่ๆแบบนี้ นะครับ เพื่อสมรรถนะการขับขี่ดียิ่งขึ้นก็เพื่อไม่ให้ติดวงเลี้ยวก็ใส่เป็น 265 แก้ม 50 นะครับ ขอบ 20 อยู่แล้ว และเพิ่มความแรงเข้าไปแล้วก็ต้องหยุดเข้าให้อยู่นะครับ เอาเทคโนโลยีจากสนามแข่งมาใส่กับรถที่อยู่บนถนนบ้านเรา ด้วยจานเบรก custom นะครับ จานเบรก custom ตัวนี้จานเบรกหน้า 410 มิล จานหลัง 400 มิลนะครับ คาลิปเปอร์หน้า 6 pot นะครับ คาลิปเปอร์หน้า 6 pot คาลิปเปอร์หลัง 4 pot พร้อมเบรกไฟฟ้า เบรกมือไฟฟ้านะครับ เบรกมันดียังไงนะครับ คนเราถวิลหาในเรื่องของความเร็ว ขับยังไงให้ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ ภายในกี่วินาที แต่ตัวนี้เพื่อความปลอดภัยของชีวิตนะครับ ใช้เบรกที่ทำวิ่งจาก100ให้เหลือ0ภายใน 3 วินาที ต้องใช้เบรกแบบนี้ครับ อันนี้ก็ wrap หูกระจก นะครับ เป็นสีดำด้าน นะครับ มือจับเป็นดำด้านนะครับ ทั้งหมดเลย คือคุมโทนเป็นสีไม่มีสีเงานะครับ เป็นสีซาติน นะครับ แล้วก็สีดำด้านทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้ทำหมดเลยนะ เพราะว่าตัว ของตัวไทเทเนียมพัดเนี่ย จะเป็นสีโครเมียม นะครับ ตัวนี้เปลี่ยนเป็นสีแบบธรรมดามาเลย แล้วก็เพิ่มความ สปอร์ตด้วยท่อนะครับ เป็นท่อสแตนเลสเดินมาทั้งเส้นนะครับ ออกคู่นะครับ ออกด้านข้าง นะเป็นของ HKS นะครับ และท้ายนะครับ เปลี่ยนเป็นตัวใหม่ล่าสุด หรือจะติดหรือเปล่า นี่ เห็นไหมฮะ มันจะเป็นไฟ daytime running light ยาวทั้งเส้นเลยนะครับ เวลาเบรกตัวคำว่า Everest ตัวนี้จะขึ้นไฟสีแดง เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ เนี่ยติดเป็นไฟสีแดง เพิ่มความสว่างในตอนกลางคืนทำให้ รถที่ตามเรามาเนี่ยเห็นได้ดีขึ้นแล้วก็นี่ครับไฟแบบใหม่ ไฟแบบใหม่นะครับ ไฟตัวนี้เป็นไฟ LED นะครับ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถได้ด้วยนะครับ เนี่ย นะครับติด ปุ๊บ สวิตช์กระพริบตาม คันนี้นะครับช่วงล่าง เกือบล้านราคาตัวรถอีก2 ล้าน บอกเลยคันนี้สุดจริงครับสุดจริงใครอยากสุดแบบนี้ครับใครอยากสุดแบบนี้ติดต่อเข้ามาได้เลยครับทางช่องทางที่แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับก็สามารถติดต่อทาง inbox นะครับ LINE หรือโทรโดยตรงเข้าที่เบอร์ 0984516661 ติดต่ออาร์ตโดยตรงได้เลยครับที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์โชว์รูมที่มียอดขายอันดับ1 3 ปีซ้อน อยากได้รถแบบหล่อแบบนี้ติดต่อได้เลยครับ